C'est bon, c'est pas un poisson. À l'eau, beaucoup.
C'est bon.
À l'eau, beaucoup, ça. À la fois, là.
Oui.
Comme le, comme le saumon. Non.
สวัสดีค่ะ ว้า
Et ça, c'est le tra- c'est la roue, là.
วี
C'est une tranche du porc. De jambe.
Bonjour สวัสดีครับ
Voilà,
<laughs> พ่อบ้านไปซื้อกับข้าวจ้า C'est porc chéri.
Porc, ouais.
อุ้ยอันนี้เป็นหมูนะจ้า เป็นหมู
C'est le jambon, le jambon.
โอเคจามบาฮะ
Ouais, ouais, ouais.
อันนี้เป็นขาหมูเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเฝ้ารีวิว
Une tranche.
จ้ะ
Il y a l'os de la jambe.
อันนี้เป็นขาหมูอีกหนึ่งอัน ขาหมูตรงน่องเนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่เพิ่นไปซื้อกับข้าวจ้า อันนี้เป็นปลาเนาะจ้ะ เป็นปลาที่อร่อยมากพ่อใหญ่บาแซ่บหลาย ในเมื่อเราไม่ได้กลับบ้านแล้วเราก็หาของกินวนไปจ้า <laughs> เอาไปเมืองเมืองไทยแล้วเนาะ ได้ขนมปังสองสองถุงนะจ๊ะเนาะสองก้อน เย่แฟนซื้อมาให้อีกแล้ว อันนี้เป็น เป็นตับจ้ะพี่น้องเป็นตับสำเร็จเนาะจ้า อันนี้อร่อยมาก บอกเลยว่าอร่อยมาก ใครที่อยู่ฝรั่งเศสสามารถไปหาซื้อแล้วก็ได้เลย กินได้เลยนะ อุ่นเลยกินได้เลย เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เปิดเก็บเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีแครอทอีกหนึ่งถุง มีแครอทถุงหนึ่ง แล้วก็ น้ำมัน oil นะจ๊ะเนาะ น้ำมัน oil นี้พ่อบ้านซื้อมาสิบสองขวดจ้ะสิบสองขวดเดี๋ยวให้เบิ้งพี่น้อง เต็มถุงพุ่นละอืมสิบสองขวด
C'est bien, c'est bouteille en plastique pour porter en Thaïlande.
ที่ตัวเชดี
C'est même. N'appuie pas.
อ่า
C'est même. Pour goûter.
อันนี้ปอเปี๊ยะเนาะจ้า
Pour goûter.
เอามาชิมปอเปี๊ยะอยู่สามอัน แต่ว่าเมียน่ะห่อแล้วห่อไว้อยู่ประมาณสามสิบนะพ่อใหญ่ก็เลย ไปซื้อมาลองชิมว่า อันไหนจะแซ่บกว่ากันไม่ได้สิแซ่บสำของไทเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง อืม อันนี้เป็นกะหล่ำปีเนาะจ้า เป็นกะหล่ำปี อันนี้พี่น้อง นี่ หัวอันผักกาดขาวเนาะจ้า
Un euro trente, cinquante bahts, cinquante bahts.
หนึ่งยูโร สามสิบ สามสิบเซนก็คือประมาณห้าสิบบาทเนาะจ้ะเนาะ
Ça c'est promotion, normalement c'est plus cher.
อุ้ย อันนี้เป็นโปรโมชั่นได้ปกติจะมาตกประมาณหัวละสามยูโรก็คือประมาณร้อยหนึ่งหรือร้อยสิบบาทนะพี่น้อง แต่อันนี้มันลดมาเป็นเอ่อหัวละหนึ่งยูโรสามสิบประมาณห้าสิบบาทจ้ะ บ้านนี้มาดามโปรโมชั่นจ้าบริอายได้พี่น้องว่าเรื่องโปรโมชั่นเขาเรียกว่าคนรู้จักใช้ตังค์วะเนี่ย โอ้ย อันนี้เป็นหัวไชเท้านะจ๊ะเนาะ หัวไชเท้าสอง แล้วก็มีโยเกิร์ตจ้าอันนี้กินประจำนะจ๊ะเนาะ บ้านนี้กินประจำโยเกิร์ตหนึ่ง แล้วก็เอ่อไข่หนึ่งแผง สิกว่าเฉลี
On voit me faire pas de.
อ่า อันนี้ที่เติมลมจ้ะ เครื่องเติมลมเนาะ เติมลมรถใหญ่ automatic พ่อใหญ่ซื้อมามานี่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ มีผักที่แม่บ้านชอบมาก แล้วก็อยู่ร้านเอเชียรู้สึกว่าจะแพง บ้านเฮาห้องพักอย่างจ้ะพี่น้องพ่อใหญ่ซื้อมาจ้ะซื้อให้แม่บ้านเนาะจ้ะเนาะสองถุงเย่ <laughs> สองถุงพี่น้องมีแต่แนวกินมีแต่แนวกินจ้า เดี๋ยวให้เบิ้งนะจ้ะเนาะเดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ้งจ้า อันนี้เป็นน้ำมัน oil นะจ๊ะเนาะพ่อใหญ่ซื้อมาสิบสองขวด คือลดราคา แล้วบ้านนี้จะกินเฉพาะน้ำมัน oil จ้ะจะไม่มีกินน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มบ่มีจ้ะพี่น้อง กินน้ำมันเปลืองจ้ะน้ำมัน oil ราดคงราดข้าวอันนี้ก็เป็นที่พ่อใหญ่เพิ่นซื้อมาให้เมียเนาะมื้อนี้เนาะกะเพิ่มความอ้วนไปเรื่อยๆจ้ะเฮาก็อยู่ฝรั่งเศสเนาะจ้ะเนาะของกินจ้า ของกินจ้ะพี่น้อง เพิ่มความอ้วนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกันจ้า บ๊ายบาย